พรรคเล็กที่ประกาศตัวรวมกันนะคะในนามกลุ่ม 16 สสค่ะมาวันนี้ดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้นะคะกำลังจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญทางการเมืองค่ะเมื่อถึงวันเปิดสมัยประชุมสภาที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่าลืมนะคะว่าในสมัยประชุมสภาครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายค่ะจะมีวาระในการพิจารณาที่สำคัญทั้งในเรื่องของกฎหมายงบประมาณไปจนถึงการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะคะการเดินสายรับประทานอาหารของกลุ่ม 16 นะคะกับแกนนำพรรคเพื่อไทยยังคงมีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคุณพิเชษฐ์ สถิรชวาลนะคะคนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐค่ะในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 ก็เดินสายไปรับประทานอาหารฝรั่งเศสนะคะที่ร้านอาหารฝรั่งเศสย่านสีลมค่ะมีการพบปะพูดคุยกันกับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยนะคะโดยคุณพิเชษฐ์ระบุนะคะว่าแม้นายกรัฐมนตรีค่ะจะถอดชนวนร้อนด้วยการสั่งให้มีการชะลอโครงการระบบส่งน้ำ EEC แล้วก็ตามนะคะแต่การนัดหมายยังคงมีขึ้นต่อไปค่ะโดยครั้งหน้านะคะคาดว่าจะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยโดยน่าจะเป็นช่วงหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเสร็จสิ้นลงนะคะอย่างไรก็ดีค่ะการเคลื่อนไหวของคุณพิเชษฐ์นะคะในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 สส ก็ต้องถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าสถานะของพรรคเล็กนะคะกับการเลือกตั้งด้วยกติกาใหม่บัตร2ใบเนี่ยจะส่งผลกระทบกับพรรคเล็กค่อนข้างรุนแรงนะคะโดยมีการมองว่าพรรคเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้สสกลับเข้าสภาสักที่นั่งเดียวนะคะดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ค่ะว่าหนึ่งในปัจจัยแล้วก็หนึ่งในเหตุผลที่คุณพิเชษฐ์ต้องเคลื่อนไหวครั้งนี้ในฐานะหัวหน้ากลุ่มนะคะก็คือการแตะมือกับทุกขั้วทุกพรรคเพื่อเตรียมหาบ้านใหม่ให้กับพรรคเล็กด้วยกันนะคะทั้งนี้นะคะมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าคุณพิเชษฐ์เนี่ยเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีถึง2กระทรวงในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรนะคะดังนั้นการพบปะเดินสายพูดคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมานะคะน่าจะมีวาระซ่อนเร้นค่ะมากไปกว่าข้อครหาเรื่องของผลประโยชน์หรือการสร้างราคาต่อรองนะคะตามที่แกนนำฝ่ายรัฐบาลได้มีการพูดถึงนะคะแต่อาจจะมีเรื่องของคุณทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เหนืออื่นใดนะคะน่าสนใจค่ะการเคลื่อนไหวของกลุ่ม 16 สส ที่หลายคนรู้ดีนะคะว่าโอกาสที่จะย้ายไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคฝ่ายค้านอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆนะคะล่าสุดนะคะมีรายงานค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยก็เตรียมแผนที่จะรับมือเรื่องการหาเสียงสนับสนุนในสภาเอาไว้แล้วนะคะทั้งการซื้อใจสสกลุ่ม 16 กลับไปนะคะไปจนถึงการเปิดดีลกับสสในปีกของฝ่ายค้านค่ะให้แปลสภาพกลายเป็นงูเห่านะคะแล้วก็ไปยกมือโหวตสนับสนุนรัฐบาลค่ะทั้งทางตรงและทางอ้อมผ่านพรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละค่ะ